นี่ก็เป็นวัยรุ่นขีดตะโปมานะครับขี่มานะครับวัยรุ่นมาจาก โอ้บ้านน้องแค้นตัวนี้ เด็กหน่อยกำลังปลงขนหน้าตาก็ขีดตะโปมาเบิ่งแต่ละคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เคารพรักสุขุสุขคนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมอยู่ที่ฝายน้ำล้นบ้านชะบา ก็คิดฮอดสมัยเด็กน้อยมาเลี้ยงควายนี่ผมสิมาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้นะครับ เนี่ยกางเกงนี่ดาขาดหมดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าม่วนม่วนตามภาษาวัยเด็กครับตาม อ่าสมัยเด็กน้อยบ่มีแนวเล่นดอกสมัยก่อนน่ะมันมีแต่แบบว่าแบบธรรมชาตินี่แหละครับก็พาหมู่พาพวกมาแล้วก็มาเล่นสไลเดอร์แต่คันปีใดที่ว่ามันมีน้ำหลายแล้วก็ฝนตกแบบว่าเพียงพอต่อการกักเก็บในเขื่อนนะครับในฝายนี่ แล้วก็น้ำมันก็สิล้น ตามฝายแล้วก็สิไหลลงไปสู่คลองมะดันนะครับสิไหลลงไปสู่ห้วยเป็นความสวยงามอีกอย่างหนึ่งของบ้านเฮานะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนแลงๆเนาะครับ ก็สิมีงัวของพี่น้องเพิ่นมา เลี้ยง อยู่ริมฝายนะครับ ตัวนี้ก็น่าสิเป็นโครงการ ประปาของเพิ่นเนาะครับ แสงโซลาร์เซลล์ ใกล้ๆสิค่ำแล้วครับตอนนี้เวลาก็ประมาณ ห้าโมงสี่สิบห้านาทีนะครับก็สิมืดแล้วก็คือบรรยากาศ แบบสดๆนะครับ โอ้มีลุงกินน้ำพร้อมนะครับพี่น้องโอ้ โอ้ธรรมศาสตร์สวยงามแฮงนี่คือห้องบ้านชะบานะครับห้องบ้านชะบา เนี่ยไปตรงนี้ก็จะเป็นหม่องฝายน้ำล้นนะครับ เนี่ย โอ้ วัยรุ่นขึ้นหลายเลย นี่ก็เป็นวัยรุ่นขีดตะโปมานะครับขี่มา ตัวแทนขีดตะโปมาจากหมู่บ้านต่างๆ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศแลงๆนะครับตอนนี้ก็สี่หกโมงแลงแล้ว นะครับ ก็สิมีวัยรุ่นมาแต่ไสนี่
คิดตะโป้หมา
นะครับวัยรุ่นมาจาก โอ้บ้านน้องแค้นตัวนี้ เด็กหน่อยกำลังปลงขนหน้าตาก็ขีดตะโปมาเบิ่งแต่ละคน มันระวังไงเด้อมันระวังเนี่ย มันเล่นน้ำก็ให้ความระมัดระวังนะครับโอ้ผุนเอาผุนเอาหลุดลงมาผุด โอ้แน่นอนอีหลี ม่วนคักแต่ละคน
อีตะโปมาครับอีตะโปมา
ม่วนนะ
แห้งวัดทุ่มสีเก่งแห้งบ่มักเลยบ่มัก
นี่นะครับก็เป็น ชาวบ้านจากหมู่บ้านใกล้เคียงเนาะครับ มาเล่นน้ำ โอ้ทวน ระวังมือเด้อครับระวังมือเด้อ เปะลงหันนี่กับพุ่นได้ไหลหอดห่วยพุ่นได้เจ้า นี่นะครับสมัยนี้น้อยก็สิมาเล่นสไลเดอร์บางนี้แหละครับกางเกงกระดาษขาดไปตามๆกันแต่ละคน